NIID R1 Hybrid Sling Bag ใช้สะพายข้างก็ได้ ใช้เป็น tote ก็ได้ จะดียังไงไปดูกันครับ จริงๆ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จากแบรนด์ NIID นะครับ เป็นความท้าทายครั้งใหม่ของเขาว่าเราสามารถเอา tote bag กับ sling bag มารวมอยู่ด้วยกันได้ไหม และตอบโจทย์ตัว MacBook 15 นิ้วในเวลาเดียวกัน และคุณยังได้สนุกกับ Innovation ของ NIID ต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เก็บกุญแจ หรือว่าตัวแบบปลดล็อกสายอย่างรวดเร็วนะครับ หรือทรงกระเป๋าเท่ๆ อันเป็นเอกลักษณ์ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม V425 degree ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ NIID R1 Hybrid Sling Bag กระเป๋าใบล่าสุดจากแบรนด์ NIID นะครับ ซึ่งก็ไปโด่งดังใน Kickstarter เช่นเคยนะครับ ซึ่งสำหรับความพิเศษของใบนี้นะครับ นอกเหนือจากหน้าตาที่เท่ๆเนี่ย เขาสามารถใช้ได้ 2 ฟังก์ชันแบบไฮบริด ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสะพายข้าง หรือว่ากระเป๋า tote นั่นเอง ใช้คำว่า 2 in 1 ซื้อ 1 ได้ถึง 2 เลยนะครับ และเดี๋ยวตัวเนี้ยเราจะมาเริ่มรีวิวจากการสวมใส่กันก่อนนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูฮะ เหมือนที่บอกไปนะครับ การสวมใส่ถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นที่สุดของใบนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อซีรีส์ R1 หลายคนจะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้ที่เป็นกระเป๋าสามเหลี่ยม อันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ทรงเท่ๆของ NIID เขานะครับ มันเป็น R1 ที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ NIID เคยทำมานะครับ พอรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น Mega ขนาดจะยังใส่ได้แค่ MacBook 14 นิ้ว แต่ตัวเนี้ย MacBook 15 16 นิ้วก็ใส่ได้ แต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยคือทรงปกติของมัน จะเรียกว่าเป็น sling bag ใบใหญ่ใบหนึ่งหรือว่าเป็น messenger bag ก็ว่าได้นะครับ แต่ความพิเศษของเขาอาจจะอยู่ที่การปรับเปลี่ยนรูปแบบการใส่นะครับ จากกระเป๋า sling bag แบบนี้ไปเป็น tote bag และจัดว่าเป็นนวัตกรรมของแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือในส่วนของสายของเขาแบบเนี้ยครับ ปกติเขาจะมีการห้อยเอาไว้บริเวณด้านหลังแบบนี้ และการที่เขาจะทำให้มันเปลี่ยนเป็น tote bag ได้ครับ เกิดจากการที่เขาสามารถปรับในส่วนที่ล็อกของสายได้นะครับ บริเวณตรงเนี้ยเขาจะมีข้อล็อกตัวนี้อยู่ที่เราปลดออกได้ง่าย ๆ แบบนี้และมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ พอปลดเสร็จปั๊บสิ่งที่แบรนด์อยากให้เราทำอ่ะคือเอาตัวคล้องตัวเนี้ยไปเกี่ยวที่อีกจุดหนึ่ง ซึ่งจุดเนี้ยพิเศษมากทุกคน มันซ่อนอยู่ในฝาพับ คือในบริเวณฝาพับตรงเนี้ยเขาจะมีตัวล็อกตัวที่2นะครับที่ให้เราเนี่ยย้ายตัวล็อกมาคลิกตรงนี้นะครับหนึ่งฝั่ง แล้วก็ย้ายตัวล็อกฝั่งนี้ มาคลิกที่ตรงนี้อีกหนึ่งฝั่งนะครับ กระเป๋าจะเปลี่ยนทรงไปนะครับ กลายไปเป็น tote bag นั่นเองทุกคนนะครับ ล้ำปะล่ะตัวเนี้ยมันจะได้ทรงที่แบบยังมีสามเหลี่ยมบ้างแต่คราวนี้เป็น tote bag ฉบับเอกลักษณ์ของตัว NIID เองนะครับ ก็คือให้เราสามารถสะพายแบบนี้ได้นะครับ และการย้ายของมันเนี่ยจริง ๆ ถือว่าง่ายมากนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องถอดกระเป๋าด้วยซ้ำเราสามารถปลดล็อกตรงเนี้ยแล้วทำระหว่างสวมใส่ได้เลยนะครับ คือ NIID R1 เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มันสวยมากทุกคน และจริง ๆ มันก็จุมากแต่มันก็มีข้อจำกัดด้วยทรงว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราใส่ของเยอะมากไม่ได้เนื่องจากว่ามันจะคุมทรงสามเหลี่ยม ตัวเนี้ยจะเอามาตอบโจทย์นั้นว่าถ้าเกิดมีความจำเป็นที่เราจะต้องใส่ของเยอะขึ้น เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างของมันให้กลายเป็น tote bag แบบนี้ได้นะครับ และทรงอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะมันจะเอาไว้ใส่อะไร แผ่นเสียง จะลองใส่ให้ดูว่าแบบมันสามารถใส่กับแผ่นเสียงได้นะครับ ตรงนี้ มันติดสายอะแป๊บนึงนะ จริงๆ ขนาดของช่องที่อยู่ข้างในเนี่ย มันจะสามารถใส่ได้ถึงแผ่นเสียงแบบนี้เลยนะครับ และเนี่ยคือสิ่งที่ R1 ส่วนใหญ่อะมันจะไปไม่ถึงก็คือพื้นที่บริเวณด้านบน เพราะ R1 เป็นกระเป๋าสามเหลี่ยมที่ตรงเนี้ยมันมักจะจุ แต่ว่ามันไม่สามารถทำสูงได้ แต่พอมันเปลี่ยนร่างเป็นตัว tote bag ข้างบนจะเป็น magnet ที่มันล็อกกันแบบนี้นะครับทำให้มันเก็บแผ่นเสียงเข้าไปทั้งแผ่นได้แบบนี้เลยทุกคน นี่ เจ๋งเวลาแล้วตัวนี้จริงๆอ่ะในแง่ของการสะพายอะครับ คือบางทีเราแบบสะพายข้างใช่ไหมมันจะมีความรัด ถ้าบางทีของเราหนัก เราสะพายเป็นกระเป๋าข้างแบบนี้ มันเอามือมาช่วยพยุงถือได้ หรือว่าสามารถสลับไหล่กันได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราพกของเยอะ แต่ผมว่าจุดประสงค์หลักจริงๆอ่ะก็คืออยู่ที่เราต้องการใส่ของเยอะๆแบบนี้นั่นเองครับ นอกเหนือจากการที่มันแบบสับได้ระหว่างการเป็น tote กับสะพายข้างนะครับ ความจุของมันใบเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดขายของมันด้วยนะครับ เพราะนี่คือ NIID R1 ที่ใหญ่ที่สุดที่จะมีในซีรีส์นะครับ และตัวสีของเขาจะมีให้ 2 สีด้วยกันนะครับสำหรับตัวเนี่ยคือจริงๆ ช่องด้านหน้าเขาจะมีช่อง Quick Access นะครับที่เก็บเอาไว้อยู่ตรงนี้ ต้องเปิดฝาขึ้นมานิดนึงแล้วเปิดนะครับ ทุกคนจะเจอตัว signature หนึ่งที่คุณเคย คือที่เก็บกุญแจของเขานะครับ และสามารถยืดได้แบบนี้นะครับ เอาไว้ให้ไปไขกุญแจได้สะดวกนะครับ อันนี้มีมาตั้งแต่รุ่น R1 รุ่นเล็กนะครับ รุ่นใหญ่ก็ยังมีด้วยหลายๆคนชื่นชอบมากๆนะครับ และช่องเนี่ยเขาตีเป็นช่อง Quick Access ที่เหมือนเป็นช่อง magnet นะครับ จริงๆเหมาะมากถ้าเราจะใส่โทรศัพท์ หูฟัง หรืออะไรที่เราต้องหยิบบ่อยๆ กระเป๋าตังค์แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะปิดด้วยแม่เหล็กนะครับ แล้วคว้าหยิบได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ผมได้ลองใช้เองแล้ว โอ้ เวลาหยิบนี่คือแบบไม่ต้องมองเลยนะ สามารถเอามือล้วงหยิบเข้าไปแล้วหยิบออกมาได้เลย ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของ NIID เช่นเดียวกันนะครับ และบริเวณด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะมีช่องซิปนะครับ ซึ่งปกติช่องซิปเนี่ยในรุ่นเล็ก ๆ ตรงนี้มันจะเหมาะใช้กับของติดตัวนะครับ แต่ต้องบอกว่า R1 Hybrid Sling ตัวเนี้ยใหญ่มากนะครับ คือช่องเนี่ยกว้างขวาง นี่คือใช้คำว่ามีห้องน้ำในตัวก็ยังได้เลยนะ อย่างเงี้ยคือจะใส่ power bank นี่ผมใส่ให้ดู ลองมองสีแล้วมองเข้าไปข้างในนะครับ คือที่เหลือๆนะครับ ตรงเนี้ยจริง ๆ ใหญ่ขนาดที่ว่าเราอาจจะใส่ ไม่ลง มันปิดซิปไม่ได้ iPad 10 นิ้วอะ <laughs> ใส่ไม่ได้ <laughs> ชิบเลยเนี่ยเราให้ดูช่องหลังนะครับ คือ iPad mini เนี่ยใส่ได้เลยนะ ในช่องหลังตรงเนี้ยคือ 11 12 ใส่ไม่ได้ แต่ทุกคนเห็นป่ะตะกี้มันเกือบใส่ได้แต่ที่มันใส่ได้แน่ๆ คือ iPad mini แต่เอาเป็นว่าใหญ่มากนะครับ iPad mini ใส่แล้วยังเหลือนะครับเขายังมีการเว้นช่องนะครับไว้ให้ถึง 2 ช่องเลยนะ ซึ่งปกติช่องติดตัวอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะครับ อันนั้นคือตัวเนี้ยไม่ใช่แค่พาสปอร์ตและใส่เป็น Pocket Book สมุดหนังสือ iPad mini อะไรสามารถใส่ได้เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ช่องใส่ของเล็กๆ น้อยๆ แต่สามารถใช้เป็นช่องจริงจังได้เลยและทีนี้มาอยู่ที่ Highlight นะครับคือช่องกลางสำหรับช่องกลางของใบเนี่ย คือมันจะเป็นทรงพับนะครับแบบนี้แล้วเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็น magnet ใหญ่ใหญ่มากๆ ใหญ่ขนาดที่ใส่ขวดน้ำนะเนี่ยชาเขียวอย่างเงี้ยเขามีช่องใส่ขวดน้ำให้นะครับ แบบนี้และมีมาให้ถึง 2 อันด้วยกันนะครับ มี 2 ฝั่งซ้ายและขวานะครับ ใหญ่ใหญ่จริง ๆ แล้วมีช่องซิปขนาดใหญ่นะครับ ที่ทุกคนสามารถเอาไปใส่ของได้ คือใบเนี่ยจะดีไซน์แตกต่างจากตัว R1 ตัวอื่นๆ นิดนึงนะครับ คือ R1 ทั่วไปเนี่ยจริงๆเขาจะพยายามบีบบริเวณเนี่ยให้มันแคบ แต่โจทย์ของตัวเนี่ยเขาจะมีโหมดในการใช้เป็น tote bag ด้วย อันนั้นเขาต้องการให้พื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันใหญ่ตั้งแต่ต้น เพราะต้องการทำให้ใบเนี่ยมันจุนะครับ ตัวนี้จะมีการเย็บที่มีพื้นที่ด้านล่างที่แบบเป็นฐานแบบนี้เลยอ่ะให้ทุกคนดูฐานไซส์ด้านล่างของมันนะครับ หรือบริเวณด้านข้างแบบนี้จะเห็นว่ามันมีความป้อมๆ เป็น messenger bag นิดนึงนะครับ ซึ่งทำให้มีข้อดีก็คือบริเวณที่มันอยู่ด้านในเนี่ยมันจะมีพื้นที่ใหญ่นะครับ ตรงเนี้ยถ้าใครไปซื้อตัว accessory เสริมที่เอาไว้ใส่กล้องกับเลนส์กล้องก็สามารถเอาไปใส่ได้ ตรงกลางเนี่ยเขาจะมีแผ่นที่แบบเอาไว้วางเข้าไปให้เป็นฐานนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยสามารถวางของได้จุมาก คือขึ้นชื่อว่าเป็นกระเป๋า NIID มันเป็นกระเป๋า gadget ใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ได้มีแค่การใส่ของได้จุอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันต้องมีช่องใส่ device ด้วยนะครับ ซึ่งปกติช่องอย่างเงี้ยเขาไว้ใส่ตัวแล็ปท็อปหรือ iPad นะครับ ตั้งแต่รุ่น Mega รุ่นที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็น MacBook นะครับ ไซส์ประมาณ 14 นิ้ว 13 นิ้วเนี่ยเขาใส่ได้ตั้งแต่รุ่นที่แล้วเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเป็นตัว iPad 12.9 นะครับเขาสามารถใส่ได้ ซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้ใหญ่กว่า อันนั้นก็สบายมากๆที่จะใส่นะครับ แต่ที่เขาอยากอวดของรุ่นนี้จริงๆเนี่ย คือเขาจะบอกว่าตั้งแต่นี้ไปนะครับ พอเป็นรุ่นเนี่ยเขาสามารถใส่พวกแก๊ง 15 นิ้วได้ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นข้อจำกัดที่รุ่นที่แล้วใส่ไม่ได้ อย่างตัวเนี้ย MacBook Air 15 นิ้วนะครับ สามารถใส่ กับช่องด้านหลังตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ได้สบายๆนะครับ แล้วเวลาใส่เนี่ยคือเราสามารถพับปิดมาเป็น sling bag อยู่ในทรงแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เวลาที่คุณใส่ประมาณตัว 15 นิ้วนะครับ และต้องบอกว่าแม้กระทั่งตัวที่ใหญ่กว่า 15 อย่างตัวเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัว 17 อ่ะ จริงๆก็ใส่ได้นะทุกคนใส่ได้แบบฟิตแบบพอดีอ่ะ แบบนี้นะครับ แล้วจริงๆ ตัวเนี้ยเวลาใส่อ่ะคือตอนพับอ่ะมันจะต่างไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว MacBook อ่ะมันสูงมากนะครับ เวลาใส่เนี่ยมันก็จะแบบสามารถปิดได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ล็อกเป็นสามเหลี่ยมอีกที ต้องบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆ สามารถใส่กับ MacBook ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเล็กใหญ่แค่ไหน ดังนั้นใครที่ใช้ตั้งแต่ 15 นิ้วขึ้นไปนะครับ ถ้าอยากจะใช้ NIID R1 นะครับ ก็มีรุ่นเนี้ยมาให้เลือกเรียบร้อยแล้วครับ นอกเหนือจากที่ดูไปนะครับ ตัว feature อื่นๆที่มักจะมากัน NIID ตัวนี้ก็มีนะครับ อย่างเช่นตัวสาย magnet ที่แบบปลดล็อกอย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ล็อกด้วยแบบแม่เหล็กแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ รุ่นเนี่ยจริงๆเขาจะมีแนะนำในส่วนของตัวสายคล้องเพิ่มมาให้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ หรือว่าอีกอันนึงนะครับ ตัวที่เป็นตัวรองบ่า ซึ่งเราคิดว่า เหมาะนะที่จะใช้รุ่นนี้ เพราะรุ่นเนี่ยสามารถแบบไปได้ถึงตัว MacBook 15 นิ้วน้ำหนักมันจะค่อนข้างเยอะ และตัวกระเป๋าจุมากนะครับ ถ้าใครเนี่ยแบบรู้สึกว่าแบบตัวสายเนี่ยบางเกินไป และแบบเวลาใส่เนี่ยอยากได้สบายมากขึ้น ก็ไปดูตัวรองบ่านะครับมาติดเพิ่มได้นะครับ และจริงๆจะบอกว่าตัวเนี่ยครับด้วยความที่เขามาพร้อมกับ feature แปลงร่างเป็น tote ได้นะครับ มันจะมีบาง feature ที่หายไปจาก NIID R1 เหมือนกันอย่างเช่น ช่องลับที่จะอยู่บริเวณนี้นะครับจำได้ไหมครับถ้าเป็นตัวเก่าๆเนี่ยจะมีช่องลับเอาไว้ใส่ร่มหรือขวดน้ำเขาย้ายเข้าไปอยู่ข้างในเพื่อเพิ่มความจุนะครับแล้วก็หลบช่องลับตัวนี้ไปนะครับหรือว่าตัวสายที่เป็นด้ามจับตรงนี้นะครับก็หายไปเหมือนกันนะครับเพื่อจะได้เอาไปเปลี่ยนในส่วนของตัวสายคล้องตรงนี้ให้กลายเป็น tote bag อีกทีหนึ่งครับสรุปนะครับสำหรับตัว NIID R1 Hybrid Sling Bag นะครับจริงๆถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จากแบรนด์ NIID นะครับเขาไม่ได้ออกแบบตัวนี้มาแทนที่ตัว Mega นะครับแต่ว่าเอามาเติม portfolio ของ R1 ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะจริงๆเบื้องต้นตัวเนี้เขาออกแบบมาสำหรับคนใช้ MacBook ที่จริงๆใช้ตั้งแต่ 15 นิ้วขึ้นไปนะครับหรือเป็นโน้ตบุ๊กตัวอื่นที่ความยาวความใหญ่มันระดับนั้นนะครับและยังอยากจะใช้ตัว Messenger Bag หรือ Sling Bag แบบนี้ ตัวนี้ก็จะสามารถตอบโจทย์มากๆนะครับและคุณยังได้สนุกกับ Innovation ของ NIID ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบที่เก็บกุญแจ หรือว่าตัวแบบปลดล็อกสายอย่างรวดเร็วนะครับหรือทรงกระเป๋าเท่ๆอันเป็นเอกลักษณ์ และตัวนี้มาพร้อมกับ Killer Feature ในการปรับเป็น Tote Bag แต่ที่ผมได้มีโอกาสไปลองใช้อยู่ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งอะครับจะบอกว่า Tote Bag จริงๆอ่ะเหมือนจะเป็นร่างเสริมมากกว่านะครับเพราะพูดตรงๆนะถ้ามันเอาหล่อเท่ที่สุดนะก็คืออยู่ในหน้าตาแบบนี้แหละ R1 ที่ทุกคนอยากได้ แต่ Tote Bag อาจจะเป็นร่างที่เราเปิดขึ้นมาในกรณีที่เราอยากใส่ของเยอะขึ้นชั่วคราว มันต้องมีการใส่อะไรเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับเราก็ปรับร่างของมันให้เป็น tote bag แต่ถ้าแบบทั่วไปจริงๆอ่ะก็ยังอยู่ในทรง sling bag ที่เขาคาดหวังให้เป็นทรงที่ใช้โดยทั่วไปอีกทีหนึ่งนะครับ NIID นอกเหนือจะเป็นแบรนด์ที่ออกแบบกระเป๋าได้เท่แต่ต้องบอกว่าจริงๆเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่กับ innovation มายาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เก่าๆของเขาที่เป็น Uno นะครับหรือว่าออกมาเป็นตัว R1 เนี่ยเขามักจะทดลองไอเดียใหม่ๆเสมอนะครับว่ากระเป๋าสามารถปรับให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ได้ไหมเพราะจุดตั้งต้นของแบรนด์เขาอ่ะเขาเบื่อกระเป๋าคอมแบบดำๆที่เป็นเป้สะพายเขารู้สึกว่าทำไมมันไม่แบบไม่เจ๋งกว่านี้ไม่เท่กว่านี้ ดังนั้นสำหรับตัว R1 Hybrid Sling Bag เป็นความท้าทายครั้งใหม่ของเขาว่าเราสามารถเอา Tote Bag กับ Sling Bag มารวมอยู่ด้วยกันได้ไหม และตอบโจทย์ตัว MacBook 15 นิ้วในเวลาเดียวกัน ก็ต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากครับคุณเจสันและทีม NIID ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกใบที่เชื่อว่าหลายคนจะหลงรักอย่างแน่นอนครับ และสำหรับใบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจมาดูที่ 425 ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ 425degree.com หรือว่าที่หน้าร้านของเราทั้ง 5 สาขานะครับ ก็สามารถมาเลือกชมหรือดูตัวจริงกันได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อเคสกระเป๋า gadget หรือหูฟังนะครับ ต้องที่นี่เลยครับ 425 degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ เย้ ว้าว
ของดี
อยากให้ลอง